ปาดพี่น้อง ปาดงามคักงามเนี่ย เข็มทอง ปาด งามคักเนาะพี่น้องจ้ะ โอ้ย เข็มทอง อืม พูดน่ะ ก่อหนึ่ง โอ้ย เห็ดเข็มทองค่ะอยู่ขวมาท่านเพิ่นบ่คันได้เน่าเด็ดอันนี้เนาะพี่น้องพุ่นน่ะ อืม อืม มันมาแล้วพี่น้องได้เห็ดเข็มทองแล้วอืม อืม โอ้ยพุ่นน่ะใครอยู่มาท่านเนาะพี่น้องจ๋าบ่คันได้เน่าเนาะพุ่นน่ะปุ๊บ เห็ดเข็มทองพี่น้อง งามคักงามแน่ เบิ่งคักๆก่อน ค่ะผู้คนอยากไปเก็บเนาะพี่น้องนี่คือเห็ดเข็มทองเด้อจ้ะ งาม เห็ดเข็มทอง งามคักงามแน่เนาะคุณนะ อืด อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เห็ดเข็มทอง อืม อืม อ่อนอยู่ โอ้ยงามคักแม่ข่อยอ่อนๆอยู่พี่น้อง อืม ยังบ่ได้ใหญ่อยู่นี่ก็ได้ ตัดขามันออกโลดเนาะ เนี่ยข้างหนึ่งนะพี่น้อง ยังบ่ใหญ่ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อนพี่น้องพุ่น เข็มทอง งามนี่ แล้วเบิ่งพี่น้องงามเนาะพุ่นนะแปลกดีทายสู้เบิ่งจ้ะ สวยงามเนาะแปลกตา สวยงาม อุ้ยปาดพี่น้องจ้ะนี่เห็ดผึ่งไหม เฮ้ยยังไม่เห็ดผึ่งหนาหนาว เอาก้อนดอกเดียวก็เอาเนาะพี่น้องมันงาม ย่างมีทุเห็ด นะพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่คุณนะ <laughs> เบิ่งน้ำกันเห็ดเข็มทองดิเนาะโอ้มันเป็นภูเขาดินี่พี่น้องนี่หมุน ภูเขาเห็ดเข็มทองพี่น้องคุณนะ ปาดแม่นเบิดพี่น้องพุ่นน่ะเห็ดเข็มทองพุ่นน่ะ ขึ้นโหดเทิงพุ่นน่ะ ยังน้อยๆอยู่ เห็ดเข็มทอง สวยงาม เห็ดเข็มทองพร้อมพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยได้เห็ดเข็มทองงามงามงาม งามคักเนาะพี่น้องจ้ะ โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง อืม ไว้กันพี่น้องจ้ะ เห็ดเข็มทองแล้ว อืม อืม โอ้ยเอาบ่ได้ดอกเทิงพุ่น ได้แต่น้อยๆนี่แหละเออเก็บอย่างนั้นนี่ เอาละ โอ้ยทำไมมันอยู่สูงเนาะเอาบ่ได้ดอก แม่นหมดตรงสูงสูงพุ่น นี่เห็ดอันนั้นนี่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดอัน เอ่ออิหยังก็ สิเอิ้นเข็มทองจ้ะเข็มทองเห็ดเข็มทองนี่เพิ่นมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องกันไปเก็บมันระวังระวังคือกันก็มีพี่น้องเพิ่นมีหลายสายพันธุ์มีหลายสีเด้อจ้ะ เออมีเป็นสิบสิบสายพันธุ์แต่ก็กินได้อยู่แต่คู่เมียนเพิ่นก็มีจ้ะอันนี้เห็ด เห็ดเข็มทอง เก็บเห็ดเข็มทองมาเฮ็ดแนวกินพี่น้อง ตัดขาซะก่อนยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินนี่ อืม งามคักงามแน่เนาะ นี่คือเห็ดเข็มทองบ้านเฮาค่ะนะ ก็จะตัดขาเพิ่นซะก่อน ตัดขาเพิ่นออก เห็ดเข็มทอง ข่อยก็พ่อดูอยู่ดอกพี่น้องข่อยพ่อเที่ยละน้อยๆนึงบ่ได้บ่ได้พ่อหลาย บ่ก็บ่ถือก็ละยายแม่ก็ได้ พ่อข่อยก็บ่พ่อหลายพี่น้องจ้ะพ่อเที่ยละน้อยๆเขาเจ้าพ่อเป็นเงาเป็นเงาใหญ่ๆพุ่นน่ะโอ้แต่อ่อนซ้อนเนาะ แต่เฮาพ่อน้อยๆนึงนี่ ก็ยังบ่รู้ว่าเฮ็ดอีหยังกินตัดขาก่อน ตัดขาลวกน้ำทิ่มจักน้ำนึงพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง <laughs> แซ่บทุกเห็ดยายแม่เนาะ คนมากินเห็ด ไปเลาะป่าพี่น้องได้เห็ดเข็มทองมา มานอยู่ดอกเพราะว่าช่วงนี้นานนี่ก็นานนี่ออกเนาะ เข็มทองในได้เห็ดหูหนูมาน้ำแน่ อืมนะน้อยๆนึง พันธุ์สีน้ำตาลพันธุ์สีดำก็มีพี่น้องเห็ดเข็มทองเนี่ย ก็แซ่บทุกพันธุ์แต่ว่าเนาะผู้มักกินเห็ดผู้บ่มักกินเห็ดก็คือว่าหั่นล่ะ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าบ่มักกินเห็ดเขาเจ้าก็บ่กินบ่กินเลยเห็ดนะ เฮามักกินเห็ดเนาะพี่น้องข้อยกินเห็ดได้กินได้ข้อยก็เก็บพี่น้องจ๋าเก็บซุเห็ดที่กินได้นั่นแหละ เห็ดออกธรรมชาติ ดอกมุนๆนะพี่น้องดอกน้อยเก็บมา ตัดขามันออกจักหน่อยก็สิเฮ็ดแนวกินสู่กินพี่น้องจ๋า ก็สิลวกล้างดีๆล้างน้ำออกก็สิลวก ถิ่มซะก่อนจักน้ำนึงเขาจังสิเฮ็ดกิน นะ หักเนาะงามงาม ตกเปาะอยู่ คือเห็ดเข็มทองเอียงกับบ้านเฮาดอกสีขาวๆบ่พี่น้อง ที่เฮาไปซื้อน้ำอันตลาดน้ำ ห้างกันเนาะ ดอกขาวๆเนาะ อันนี้เข็มทองเยอรมัน <laughs> ดำๆเพิ่นนี่ อ๋อเป็นเป็นดำๆเนาะ ตัดก่อนพี่น้องตัดก่อนเฮ็ดแนวกินจ้ะ ลวกซะก่อนจึงสิเอามาเฮ็ดกินพี่น้อง ลวกทิ้งซะก่อน ลวกจากน้ำนึง เก็บมากับบ่ได้หลายหลายเที่ยเก็บมาหลายๆเที่ยบ่ได้เฮ็ดให้กินให้เบิ่งจักเที่ยพี่น้องเห็ดเข็มทองเนาะ อืม อันนี้เขาก็เลยสิเฮ็ดสู่กินพี่น้องอันนี้ เฮาสิแกงสิผัดสิหมกสิหยังได้คือกันคือเห็ดทั่วไปล่ะพี่น้องอืม ลวกทิ่มจักน้ำนึงเนาะ อ่ะพี่น้อง ลวกแล้วได้สิบห้านาทีเราก็จะเอาไปเทบัดทีนี้เทน้ำมันออกเนาะ ค่อยสิผัดบัดนี้พี่น้องจ้า น้ำมันเทใส่ ใส่หลายดอก หอมหัวใหญ่ใส่ ล้างแล้วพี่น้อง ต้มแล้วก็ล้างเนาะล้างสองสามน้ำหมดละ มาผัดกัน เกลือลงไป ไข่ ผัด หอยพี่น้องน้ำมันผัดน้ำมันหอย เข็มทองน้ำมันหอย ผัดจนว่าเพิ่นแห้งจักหน่อยพุ่นละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นน้ำเพิ่นออกเนาะ อืม ผัดจนว่าเพิ่นแห้งพุ่นละจ้ะ น้ำใกล้สิแห้งแล้วพี่น้อง ลงไปกันมาใส่นัว ผงนัวลงไป ผงปรุงรส ไปบริพร้อมกันเนี่ยใส่เทละอย่างละอย่าง <laughs> ยายมี พี่พ่อเนี่ยพี่พ่อที่เขาใส่อันนั้น ยายมีเฮ็ดกินใส่ปากเจ้าของนะพี่น้องจ้า ง่ายๆ แล้วก็เป็นแห้ง ถูกแล้ว แห้งเสียเขาเป็นน้ำเป็นแห้งเขาเป็นพี่น้อง เออพี่น้องกินผัดเฮ็ดอัน เห็ดทองน้ำกันจ้า ผัดเห็ดเข็มทอง สีทองหายไปใส่บูสีทอง <laughs> สีทองหายไปหมดแล้ว แล้วแล้วพี่น้องจ้ะ แห้งแล้ว ตอนนี้จะมันก็แห้งแล้ว เดี๋ยวเท่านี้ละได้หลาย แล้วแล้วพี่น้องเห็ดเข็มทอง สีล่างเห็ดพี่น้องจ้ะเห็ดหูหนูน่ะ มาไว้แล้วบ่มีเวลาได้ล้างเนาะ มาไว้อันหานั่นหานี่เอามา ใส่ตะกร้าตั้งไว้ มันบ่มีเวลาได้ล้างเพื่อ มันก็ล้าง งามงามพี่น้อง ได้หลายอยู่ โดนซ่อนพี่น้องจ้ะ เห็ดหูหนูสดๆจากป่าพี่น้อง เอากระมังมาล้างใส่ ล้างแล้วก็สิไปพึ่งกับพี่น้องจ้า โดนซ่อนน้ำมันพี่น้อง ลายอีหลีเด้ ล้าง ขี้ขี้ดินออกเนาะ ล้างจากสามสี่น้ำผมจะสะอาดเลยพี่น้องจ้ะ ล้าง สองสามน้ำ เมื่อไหร่ สองมือนั่นแหละพี่น้อง ไม่ได้ล้าง เพิ่นถึกน้ำเพิ่นแห้งผุขึ้นเลยนี่เห็ดหูหนูนี่ มันไข่ขึ้นนี่เวลาตากแห้งเรา ซ้ำเนี่ยไป แช่น้ำไม่ก็โอ้ย เวลามันแห้งเข้าไปแช่น้ำซ้ำนี่พี่น้องแช่น้ำกระพุขึ้นแล้วนี่ เห็ดหูหนูเนาะ ล้างเอาขี้ฝุ่นออกนะ ล้างสองสามน้ำพุ่นละให้เพิ่น ขี้ดินออกเบิดพุ่นละนี่ใบพึ่ง เออพี่น้องมาล้างเห็ดหูหนูใหญ่แม่ งามคักงามแน่ งามอีหลีอีหลอเด้พี่น้อง งามโพดงามโพ ล้างแล้วก็ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินบัดทีนี้ ล้าง พึ่งซะก่อน อืม อืม ได้สองถาด ล้างแล้วก่อนพี่น้องจ้ะ